หยกฟาร์มจังหวัดสุรินทร์นะครับผม เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับผมใช้ตัว ไมค์ small talk นะครับผม เดี๋ยวผมจะพูดช้าๆเอานะครับจะได้ ฟังง่ายๆ <laughs> บางทีพูดไวแล้วเสียงผมใหญ่แล้วมันฟังไม่ค่อยชัดนะครับผมฟังไม่ค่อยชัดพยายามแก้ไขแล้วนะครับผมแต่ก็ได้เท่าที่ได้นะครับ การนวดครับผมการนวด การนวดนักกีฬานะครับการนวดนี่แหละนักกีฬาแก้เมื่อย การนวดนักกีฬาแก้เมื่อยนะครับผมเราก็ ช่วยให้ กล้ามเนื้อเขาโตเขาโตเขาใหญ่ขึ้น การนวดเป็นประจำนะครับผมการนวดเป็นประจำทำให้กล้ามเนื้อเขา ฟิตนะครับเขาฟิต แล้วก็ หายปวดหายเมื่อยด้วยนะครับผมหายปวดหายเมื่อยไม่เมื่อย ระยะการ พักตัวช่วงที่เขาพักตัวนะครับ ทำให้เขาคล่อง พอเขาไม่ปวดไม่เมื่อยเขาก็จะคล่อง แล้วก็ช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อให้เขาด้วยนะครับช่วยเพิ่มเพิ่มผมใช้ยาหม่อง แล้วแต่สูตรนะแล้วแต่สูตรที่ ถนัด เราชอบแบบไหนแล้วก็ เอาแบบนั้นนะครับผม ใช้ Counterpain ก็ได้นะครับบางท่านใช้ Counterpain สูตรเย็นสูตรร้อนส่วนมากจะเป็นสูตรร้อนคือจะเห็นผลดีนะครับ แต่ผมใช้ยาหม่อง ตัวนี้ตลับละสามสิบบาทยาหม่อง ของ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ <laughs> สำเภาทอง ใช้ดีมากตัวนี้ ผม ใช้กับตัวเองก่อนใช้ใช้กับใช้กับตัวเองก่อนนะครับพอทำงานหนักๆแล้วเมื่อยแล้วลอง ลองนวดดูลองนวดดูเออรู้สึกว่าดี นวดคืนเดียวหาย หายเมื่อยหายปวดหายเมื่อยก็เลยเอามาเอามาใช้กับนักกีฬาแล้วก็ใช้ดีนะใช้ดีผมใช้แต่ตัวนี้แหละ นวด ทำให้เขา หายเมื่อยหายล้าได้นะครับผมไม่เมื่อยไม่ล้าแล้วก็ ทำให้ จุดที่เรานวดครับผมมันโตขึ้นน่อง นวดน่องตรงน่องเนี่ยตรงตรงขา ขาลุกหน่อยลุกเออ ตรงน่อง นวดตรงน่องนะผมนวดปั่น จับขาบีบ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  บีบบีบสองข้างบีบบีบสองข้าง แล้วก็ตรงข้อเข่า ช่วงข้อเข่าช่วงข้อเข่าที่เขาต้องทำงานหนักตรงข้อเข่าตรงนี้ ตรงนี้นะครับผมช่วงข้อเข่า เขาจะปวดมากตรงนี้เวลาเขาบินบ่อยๆเวลาเขากระโดดบ่อยๆเขาจะเขาจะปวดปวดตรง ปวดตรงข้อเข่านวดพยายามนวดเบาๆจับบีบนวดบ่อยๆเป็นประจำนะครับผมนวดทุกวัน ช่วงเย็นนะผมช่วงเย็นก็นวด บ่ายๆก็จับมานวดนะครับผมบ่าย สามบ่ายสี่ก็จับมานวดจับมานวดช่วงที่เขาทำกำลังเสร็จแล้วออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับก็จับมานวด คอ คอก็ต้องนวดด้วยนะครับคอต้องนวด ระวังอย่าให้เข้าตาเขานะ ระวังยาหม่องเข้าตา นวดตรงคอนวดบางๆนวดบางๆนะครับ ปั่น จับมือทำทำมือนี่แล้วก็ปั่นคอ ปั่นเบาๆนะอย่าไปปั่นเลย เดี๋ยวไปปั่นเลยเดี๋ยวมันโดนเส้นประสาทเดี๋ยวคอเขาเอียงคอเขาเบี้ยวเคยมีเพื่อนเพื่อนกันทำ แล้วปั่นแล้วไปโดนเส้นประสาท ทำให้หูเขาเบี้ยวเลย ช่วงแกนช่วงพักการแข่งขันช่วงพักยกนะครับเป็นนวดนวดที่ท่าไหนนวดแรงไปโดนเส้นประสาท ในกีฬาคอเอียง <laughs> คอเบี้ยว นวดเบาๆพอไม่ต้องไปโดนแรงนวดพอให้ยาหม่องมันเข้า มันเข้าผิวหนังเขาเนี่ยครับผมเดี๋ยวยาหม่องก็ไปทำงานของเราเองแหละ เราไม่ต้องไป <laughs> ปั่นปั่น ปั่นปั่นจนนักกีฬาคอเบี้ยว <laughs> ไม่ต้องไปปั่นแรงปั่นเบาๆเดี๋ยวผมทำไม่ได้เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันเป็นผิดกฎเดี๋ยวผิดกฎ ทำทำให้ดูไม่ได้เดี๋ยวปั่นปั่นปั่นนิ้วทำเป็นตัววี ทำนิ้วทำมือเป็นตัววีก็ปั่น ระวังไปปิดหลอดลมเขานะครับผม ระวังมือไปปิดหลอดช่วงที่เราปั่นไปปิดหลอดลมเขาไม่ได้นะเดี๋ยวเขาหายใจไม่ออก ทำมือ ขยี้ขยี้ขยี้บนบนล่างล่างบนบนล่างล่างนะ ทำให้เขาคอเขาแข็ง พอเรา โดนปั่นโดนขยี้บ่อยๆเขาจะโตขึ้นเขาจะแข็งแรงขึ้นเขาจะแข็งแรง แข็งแรงขึ้น ช่วงคอ คอเขาจะหนาขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับผมแล้วก็ปั้นขา ปั้นขาก็บีบ บีบนวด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 บีบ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 นวดนวด จะช่วยน่องเขาโตขึ้นนะครับผมโตขึ้นการยืนดินการยืนดินการบินเขาก็จะ ต่อเนื่องต่อเนื่อง ต้นอันปลายอันจะไม่ค่อยแผ่วนะครับเพราะว่า กำลังขาเขามาเขาดี กล้ามเนื้อเขาได้เขามัดเป็นมัดเป็นกล้ามที่เรานวดนวดครับผม ทำคู่กับออกกำลังนะครับทำคู่กับออกกำลังเป็นประจำ ทำคู่กับออกกำลังเป็นประจำ การนวดก็สำคัญอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งก็ใช้แล้วแต่เราจะใช้ผมใช้ยาหม่อง เพราะว่ายาหม่องมันรู้สึกว่าใช้แล้วผิวเขาจะกร้านดี หนังเขาจะหนาดี พอโดนยาหม่องแล้วหนังเขาจะหนาดีนะหนาดี หนังจะหนาดีแทบไม่ต้องลงแทบไม่ต้องลงกระเบื้องเลยนะครับผมลงกระเบื้องเลยแทบไม่ต้องลง กระเบื้องก็ลงเบาๆ วิธีการลงกระเบื้อง ทำคลิปเดียวนี่แหละ <laughs> เขียนไปตัดคลิปหลายหลายคลิป ลงกระเบื้อง ผมไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องเลยแผนกล้องไม่ได้กระเบื้อง นี่กระเบื้องนะ อันนี้เผามาแล้วนะเผาแล้วเนี่ยเป็นควันแล้ว ลงกระเบื้องก็ ไปแตะกระเบื้องมา ไปแตะกระเบื้องมาเบาๆนะแล้วก็มาใช้ เอาฝ่ามือเราฝ่ามือเราลองนาบดูก่อน ถ้าเรารับได้ ในกะลาเราก็รับได้ แตะดูก่อน ไม่ต้องไปร้อนแรงนะถ้าร้อนแรงเดี๋ยวผิวเขาพอง ถ้าผิวเขาพอง เออนี่ ถ้าถ้าผิวเรารับได้ ผิวในกะลาเราก็รับได้นะครับ ถ้าร้อนมากเกินไปเดี๋ยว เดี๋ยวหนังเขาพอง เวลาเราติดแล้วก็ติดบางๆพอไม่ต้องไป ไม่ต้องไปใส่เยอะนะไม่ต้องไปใส่เยอะ ติด เบาๆบางๆนะติดบางๆ อย่าไปนาบแรงเดี๋ยวผิวเขาพองนะผมเดี๋ยวผิวเขาพอง มันมันไม่ได้แข็งแรงเพราะว่าความร้อนนะผม มันไม่ได้แข็งแรงความร้อนมันแข็งแรงเพราะเพราะการฝึกซ้อมของเราแล้วก็ พยายามนวดให้เขาประจำนะครับนวดให้เขาประจำช่วงนี้ใช้น้ำอุ่นนะครับผมใช้น้ำอุ่นนักกีฬาจะได้ไม่ไม่หนาว เราจะไม่ เสียงอาจจะไม่ค่อยดังนะครับผม <laughs> ระบบไมค์ไม่ค่อยดีต้องตั้งใจฟังนิดนึงนะครับผม นวดตรงช่วงคอช่วงนี้นวดพยายามพยายามนวดเบาๆอย่าไปนวดแรง เพราะเส้นประสาทเขาเยอะมากแถวๆนี้ เดี๋ยวไปโดนเส้นประสาทเดี๋ยวคอเขาจะเอียงคอเขาจะเบี้ยว ของพวกกันเคยเป็นเคยเป็นที่มาแจ้งเตือนก็คือของพวกกันเคยเป็น เคยเป็นครับนวดนวดไปโดน นวดไปโดนจุด <laughs> คอเบี้ยว ไก่คอเบี้ยวจะเข้าสนามแล้วไก่คอเบี้ยว ทำเบาๆน่าจะได้อยู่น่าน่าจะไปผิดกฎ นวดเบาๆนวดเบาๆแล้วก็ ปั่น ปั๊บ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 คลึงคลึงเบาๆคลึงคลึงเบาๆ ช่วงคอนะครับช่วงคอกับช่วง น่องสำคัญมากช่วง ช่วงคอช่วงคอกับช่วง ช่วงขาช่วงข้อเข่าข้อเข่า น่องแล้วก็ฝ่า ตามนิ้วตามนิ้วก็สำคัญนะครับผม เพราะว่านิ้วเขาเวลาเขาเวลาเขาบินเขาใช้นิ้วใช้ช่วง นิ้วเขาจะโดนเยอะนิ้วเขาจะโดนเยอะ มันจะอักเสบช่วงนิ้วปวดแสบปวดร้อนช่วงนิ้วนะครับผมช่วงนิ้ว ก็นวดนวดตรงนิ้วด้วยนวดตรงนิ้วไล่ขึ้นมาจนหัวเข่า หัวเข่าแล้วก็น่อง น่อง นวดเป็นประจำเป็นประจำ ทำให้ ช่วยขยายกล้ามเนื้อเขาได้ให้เขาแข็งแรงได้ ขอจบคลิปก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปให้ทุกวันนะครับ <laughs> พี่ๆเพื่อนโทรมาถาม <laughs> ว่าหายหายไปไหน เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปให้ทุกวันนะครับผมทำคลิปให้ทุกวันจะได้ มาพูดคุยเจอกันทุกวันทุกเช้านะครับผม ขอจบคลิปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ